Hi everyone, I'm นุจรีศรีสมบัติ I'm a teacher at วัดเฉลิมพระเกียรติ School. สวัสดีค่ะเด็กๆ EP นี้กลับมาพบกับคุณครูนุจรีอีกแล้วนะคะ EP ที่แล้วเด็กๆจำคำศัพท์ได้ไหมคะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในบ้านใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมสนุกๆ จากคำศัพท์รอบที่แล้วนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
This is my house. This is the garden. This is the garage. This is the living room. This is the bedroom. This is the kitchen. And this is the bathroom.
There are windows in the living room. There is an armchair in the living room. There is a carpet in the living room. There is a TV in the living room. There is a sofa in the living room. There is a wardrobe in the bedroom. There is a bed in the bedroom. There is an armchair in the bedroom. There is an alarm clock in the bedroom. There is an oven in the kitchen. There is a fridge in the kitchen. There is a microwave in the kitchen. There is a table in the kitchen. There is a bathtub in the bathroom. There is a sink in the bathroom. There is a toilet in the bathroom.
Mom is
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะจำกันได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้าจำกันได้แล้วเรามาทบทวนนะคะ แล้วก็เล่นเกมไปพร้อมๆกันนะคะ Where is the shower? Where is the shower? ตอบอะไรดีคะเด็กๆ One, two, three เด็กๆเลือกภาพไหนคะ เก่งมากเลยค่ะ Good job. ตอบเป็นประโยคตามคุณครูนะคะ The shower is in the bathroom. The shower is in the bathroom ใช่ไหมคะ อยู่ห้องไหนคะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Where is the fridge? Where is the fridge? เอ๊ะอยู่ที่ไหนนะ One, two, three เด็กๆตอบกันได้ไหมคะ ถ้าตอบได้มาตอบเป็นประโยคพร้อมกันนะคะ The fridge is in the kitchen. The fridge is in the kitchen. ตู้เย็นอยู่ที่ไหนคะเด็กๆ ห้องครัวนะคะ อยู่ในห้องครัวใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Where is the pillow? Where is the pillow? หมอนอยู่ที่ไหนคะ One, two, three ตอบได้ใช่ไหมคะ มาตอบเป็นประโยคพร้อมคุณครูนะคะ The pillow is in the bedroom. The pillow is in the bedroom. อยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะ Good job เก่งมากค่ะ ข้อต่อไปนะคะ Where is the sofa? Where is the sofa? ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ One, two, three ภาพไหนคะ Good job เก่งมากค่ะ The sofa is in the living room. The sofa is in the living room. อยู่ในห้องนั่งเล่นใช่ไหมคะ ข้อต่อไปนะคะ Where is the teapot? Where is the teapot? ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ One, two, three ตอบอะไรคะเด็กๆ The teapot is in the kitchen. The teapot is in the kitchen. เก่งมากเลยค่ะ อยู่ในห้องครัวใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้แล้วใช่ไหมคะเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เราเรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว ฝึกถามแล้วก็ฝึกตอบไปแล้วใช่ไหมคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ให้เด็กๆทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ แล้วก็มาทบทวนประโยคอีกรอบนึงค่ะ Number one ออกเสียงตามคุณครูนะคะ The shower is in the bathroom. The shower is in the bathroom.
Number two, the pillow is in the bedroom. The pillow is in the bedroom. Number three, the sofa is in the living room. The sofa is in the living room. เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ อยู่ในห้องไหนกันบ้าง เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ถ้าทราบแล้วเด็กๆมาทำการบ้านด้วยนะคะ เตรียมสมุด ดินสอ หรือกระดาษขึ้นมาเลยค่ะ Homework ของคุณครูวันนี้นะคะ ให้เด็กๆวาดภาพนะคะ ตามคุณครูนะคะ ลงไปในสมุด เด็กๆเห็นห้องต่างๆไหมคะ มีห้องอะไรกันบ้างคะ Bedroom, bathroom, living room, kitchen เด็กๆเลือกเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เราเรียนกันไปนะคะ สิ่งของต่างๆภายในบ้านนะคะ วาดลงไปให้ตรงกับห้องที่คุณครูมีให้นะคะ Example ตัวอย่างนะคะ ห้องแรก อะไรคะ Bedroom เด็กๆสามารถวาดเฟอร์นิเจอร์อะไรลงไปคะ Bed เตียงนอนใช่ไหมคะอีกห้องนึงอย่างเช่น Kitchen ห้องอะไรคะ ห้องครัวเด็กๆสามารถวาดอะไรคะ Fridge ตู้เย็นก็ได้ใช่ไหมคะ ห้องละ1อย่างนะคะ แล้วก็ไปทบทวนด้วยนะคะคำศัพท์ที่คุณครูสอนไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอฝากให้นักเรียนทำการบ้านนะคะ ถ่ายรูปส่งไปยังคุณครูประจำชั้น หรือคุณครูประจำวิชานะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันนะคะเด็กๆ